การขายของออนไลน์สิ่งสำคัญเลยก็คือโปรไฟล์นะคะ คุณจะต้องสามารถที่จะทำโปรไฟล์ได้อย่างดีค่ะ โปรไฟล์ค่ะสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าเป็นการแต่งแล้วก็ท่าทางนะคะ เพื่อที่จะเป็นท่าทางที่บ่งบอกนะคะ ถึงความแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นโปรไฟล์นะคะ ที่ดูแล้วมีคุณภาพค่ะ มันเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดความประทับใจนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะไปแสดงตัวตนนะคะ ที่ไหนๆก็ได้ค่ะ นี่ก็คือเป็นวิธีการนะคะ ที่คุณสามารถที่จะทำได้นะคะ ด้วยการเปลี่ยนโปรไฟล์ ด้วยการลงทุนกับภาพลักษณ์ของการทำโปรไฟล์ค่ะ แล้วก็ถ้าว่าคุณสามารถที่จะมีตรงตรงจุดนี้ค่ะ ก็จะทำสามารถที่จะสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ ได้มากขึ้น แล้วก็สามารถสร้างมูลค่า แล้วก็วิธีการพูดของคุณนะคะ ก็จะดูมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะสำคัญเลยนะคะ ก็คือการสร้างโปรไฟล์ โปรไฟล์สามารถสร้างความประทับใจได้ค่ะ แล้วก็นะคะด้วยการลงทุนกับโปรไฟล์นะคะ ด้วยภาพลักษณ์ด้วยชุดนะคะ แล้วก็ท่าทางนะคะที่ดูองอาจ ดูดูความยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็ดูแล้วมีชื่อเสียง ดูแล้วแบบราคาแพง